สวัสดีค่ะน้าเอือน้าอายนะคะมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับแม่น้องนีน่า USA นะคะ หรือว่าอีกช่องหนึ่งนะคะก็เป็นช่อง น้องนีน่านะคะนีน่าเบลล่าเอื้อยหลานะคะมื้อนี้ค่ะมาน้องนีน่านะคะพามาชมตลาดเอเชียไทยทาวน์นะอยู่ที่ LA นะคะพี่น้องมาเบิ่งกันค่ะ บรรยากาศในสถานที่ LA หรือบรรยากาศไทยทาวน์นะคะเป็นแบบใดนะมื้อนี้นะคะน้องนีนามีโอกาสได้ไปเที่ยวไทยทาวน์นะคะ ก็เลยเก็บภาพนะคะ บรรยากาศใน LA มาเบิ่งกันค่ะ นี่ก็เป็นตลาดบางรักนะคะ สยามบุ๊กเซ็นเตอร์ก็มีค่ะ สวนหลวงค่ะ แต่ละอย่างนะคะ เบิ่งสยามบุ๊กเซ็นเตอร์ก็อยู่บ่นั่นนะคะร้านบรรยากาศตลาดบางรักนะคะ โอ๊ยตื่นเต้นนะคะ พี่น้องคะที่มาเห็นอัน ร้านไทยนะคะ อยู่ในต่างประเทศที่ LA ของเรานะคะ ไปเบิ่งกันค่ะว่าข้างในนะคะสิมีบรรยากาศ สิเป็นแบบใดมีอาหารไทยหลายบ่นะคะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะก็ทำให้หายคิดถึงเมืองไทย ได้คือกันนะคะ พี่น้องขา นะคะน้องนีน่าก็พาชมบรรยากาศนะแถว โซน นี่นะคะว่าสิเป็นแบบใดไปค่ะ พี่น้องคะติดตามเบิ่งกันค่ะ พี่น้องคะ
Here. Ooh, ทุเรียน Oop. There's a lot of people in here.
Mateo, where do you live?
San Diego, Forest Ranch. With
ของขาย
Elisa, Elisa, where are you?
Excuse me. Thank you.
Oh, they went up the price on this little thing. This is the best touch sauce ever, baby. <laughs> Wow. This one was so cute.
This is what it's like. Over there is Hollywood Thai ข้าวต้ม Hollywood. I have to do it in a Thai accent.
ตอนนี้นะคะพี่น้องคะน้องนีน่ากำลังพาย่างทัวร์นะคะ
นี่นะคะ
บริเวณตลาดไทยนะคะ ที่
crispy pork แกง
LA นะคะ มีห้างสรรพสินค้าและร้านค้า มากมายเลยค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะน้องนีน่าก็สิพาไป ชมตลาด
Thai town.
ข้างถนนค่ะพี่น้อง บรรยากาศคือจั่ง
Love Thailand.
เมืองไทยเราเลยนะคะ มีอาหารขายตามข้างฟุตบาทค่ะข้างถนนนะคะ มาเบิ่งกันค่ะร้านแรกที่น้องนีน่าสิพาชมนะคะสิเป็นร้านอิหยังคะพี่น้องคะนะจ๊ะมาทางนี้นะจ๊ะเบิ่งค่ะทางหน้านะคะ ร้านอะไรเนี่ยน้องนีน่ากำลังพาชมร้านอะไรคะเนี่ย น่าสิเป็น กล้วยทอดแน่ๆเลยค่ะ กล้วยทอดมันทอดแน่ๆเลยนะคะคิดว่านะคะ เบิ่งติล่ะพี่น้องโอ๊ยนะคะออนซอนออนซอนนะคะ อยากไปเดินกับน้องนีน่าจังเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นร้านขนมหวานแน่ๆเลยจ้ะโอ๊ยของโปรดเลยนะคะน่ากินมากเลยนะคะ ถัดไปค่ะอิหยังน้อเพิ่นขายอิหยังนะค่ะ น่าสิเป็นขนมคือกันค่ะสิเป็นเค้กอิหยังนะคะ สารพัดเค้กนะจ๊ะ อันนี้น้ำเต้าหู้เด้อค่ะพี่น้องคะโอ๊ยคิดถึงเมืองไทยเลยนะคะ
อันนี้น้ำอะไรคะ
บรรยากาศเหมือนเมืองไทยเลยจ้ะอยากไปสัมผัสแบบนี้บ้างจังเลยนะคะโอ๊ยน้ำเต้าหู้นะคะน่ากินมากๆเลยค่ะ นะจ๊ะอันนี้ก็ข้าวแกงค่ะพี่น้องคะ
Oh my god, I feel like I'm in Thailand.
สารพัดข้าวแกงเลยนะคะ ตามไปชมค่ะนี่ร้านอะไรคะเนี่ยน่าจะเป็นข้าวแกงเหมือนกันนะคะ อุ๊ยอาหารมีให้เลือกมากมายเลยจ้ะ
This on the airplane?
อิจฉาจังเลยอยากไปเดินบรรยากาศอย่างงี้จังเลยจ้ะ
What day is it? Is it Saturday today?
ขนม หวานก็มีนะคะอาหารมีมากมายให้เลือกสรรเลยนะคะบรรยากาศคือจั่งเมืองไทยเราเลยค่ะข้าวเหนียวหมูปิ้งก็มีนะจ๊ะด้านหน้านี้อื้อฮือนะออนซอนนะคะ
Let me FaceTime my mom.
เห็นครั้งแรกนี่ก็คิดว่าอยู่เมืองไทยนะคะถ้าบ่เห็นป้าย LA นี่ก็ บ่รู้เลยนะคะว่านี่เป็นอเมริกานะคะบรรยากาศทุกอย่างคือจั่งเมืองไทยหมดเลยค่ะพี่น้องคะขายของตามริมฟุตบาทนะคะห้างร้านก็ป้ายไทยนะคะโอ๊ยออนซอนมากเลยค่ะพี่น้องคะ